และนี่เป็นระฆังเซตแรกแห่งปีค่ะ นี่ เสียงเป็นไงบ้างคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเสียงระฆังใสกังวานมากๆเลยนะคะ นี่เป็นระฆังรมควันนำเข้าจากประเทศเนปาลค่ะ มีขนาด 6 นิ้วนะคะ ก็เล็กลงมานิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคกระทัดรัดน่าใช้มากเลยนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับการพกพาเลยนะคะ นี่ก็มาเข้าเซตกับดอเจหรือว่าวัชระนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับเซตนี้เตรียมส่งมอบไปให้กับลูกค้านะคะ เรียกว่าเป็นเซตแรกแห่งปี ก็ข้างๆนี้ก็คือเป็นปลอกหุ้มระฆังและวัชระนะคะ ก็เหมาะมากเลยนะคะสำหรับท่านที่สั่งเซตวัชระไปก็แนะนำอยากให้มีปลอกหุ้มไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะตั้งวางหรือเราจะนำไปนอกสถานที่ต่างๆนะคะ ก็จะปกป้องได้ แล้วที่สำคัญเวลาเรานำมาตั้งวางเนี่ยก็ถือว่าเป็นสวยงามเป็นมงคลนะคะ เพราะว่าวัชระกับระฆังเนี่ยจะอยู่คู่กันนะคะ เปรียบเสมือนความเมตตาและกรุณานะคะระฆังเนี่ยแทนค่ากับความปัญญานะคะเมื่อกี้เปรียบเสมือนปัญญาและกรุณานะคะ ระฆังแทนค่าด้วยปัญญาแทนค่าด้วยเพศของเพศแม่นะคะ ส่วนวัชระก็คือเพศพ่อนะคะ แทนค่าด้วยความเมตตาความกรุณานะคะสองสิ่งนี้มักจะอยู่คู่กันนะคะ ก็ปลอกหุ้มนี้ก็ถือว่าโอเคเหมาะลงตัวเลยค่ะ และนี่ก็คือระฆังนะคะ รมควันแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะเวลานี้นะคะยังมีว่างอยู่อีกนี่ค่ะ <laughs> present นะยังว่างอยู่อีก2เซตนะคะ2เซตมีความต่างกันนะคะ นี่ค่ะ จะมีลวดลายที่แตกต่าง แต่ว่าให้ดูจากที่เป็นพู่ละกัน พู่ที่จับเข้าเซตนะคะ ที่เรามอบไปให้นี่ก็บอกว่าพู่เงื่อนไร้ปม พู่อนันตภาคนิ่มๆเลยนะคะ เป็นมงคลมากๆนะคะ ไร้ซึ่งอุปสรรคขวากหนามนะคะสำหรับสีม่วงนี้นะคะ ก็รายล้อมไปด้วยมหาสัญลักษณ์อันเป็นมงคลก็คืออัฐมงคล 8 ประการนะคะ นี่สีม่วงส่วนอีกใบหนึ่งก็คือ อันนี้นี่ถือว่าเป็นมงคลนะคะ ก็คือรายล้อมไปด้วยสัญลักษณ์เดียวเลยก็คือสัญลักษณ์แห่งกงล้อแห่งธรรมนะคะ แทนค่าด้วยพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์เป็นการแทนค่าด้วยธรรมเจ้านะคะ นี่เลยนะคะ ที่ยังว่างนะคะ2เซตนี้นะคะ เซตนี้ก็มีเจ้าของแล้วค่ะนี่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะนำมารีวิวนะคะระฆังเซตแรกนะคะ ให้ได้ชื่นชมกันก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ